สวัสดีครับสวัสดีครับไร้สาระมาแล้วนะครับผม วันนี้ พระใหม่กันแล้วกัน นะครับทำคลิปสั้นๆดีกว่าวันนี้นะครับ นี่ อันนี้นะก็ ไม่บอกก็คงรู้ใช่ไหมครับว่า <laughs> เป็นของ คณาจารย์ท่านไหนนะครับเหรียญนี้ก็เป็น เหรียญนะครับเหรียญ ครบรอบนะครับ19 ปีแห่งการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชนะครับองค์ที่19นะครับ21 เมษายนนะครับปี 2532 ถึง 2551 ก็เป็นระยะเวลา 19 ปีนะครับหลังจากที่สถาปนาองค์สมเด็จญาณสังวรนะครับผม สมเด็จพระสังฆราชนะครับองค์ที่19นะครับผม จากปี 32 ถึงปี 51 ก็จะเป็น 19 ปีนะครับผม เหรียญนี้ก็ทำเป็นที่ระลึกนะครับผมมีเหรียญอะไรบ้างล่ะเหรียญทองใช่ไหมเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงผมจำได้แต่ว่าเหรียญทองแดงที่ผมมีเนี่ยสร้างประมาณ 200,000 กว่าเหรียญก็ถือว่าเยอะนะครับสร้างก็ถือว่าเยอะเป็นที่ระลึกนะครับ 200,000 กว่าเหรียญนะครับแต่ว่าการจัดสร้าง ก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรก็ไม่ได้สร้างเฉยๆนะครับก็ มีการเขาเรียกอะไร พิธีมหามังคลาภิเษกหรือพุทธาภิเษกอะไรสักอย่างหนึ่งพูดง่ายๆก็ต้องมีการเสกนั่นแหละ นะครับผมมีการ ปลุกเสก นะครับผม ในวัดบวรนะครับในวัน ที่อุโบสถวัดบวรนิเวศนะครับวันที่ 21 เมษายนนั่นแหละนะครับผมนี่เห็นไหม ด้านหลังเขาจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็น รูปเหมือนครึ่งองค์นะครับของสมเด็จญาณสังวรนะครับผม สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเนี่ยนะครับผมหรือสมเด็จญาณที่เรียกกันเนี่ยตามภาษาคนบ้านๆเนี่ยนะครับผมก็ เป็นองค์ พระสังฆราชองค์ที่19เนาะนะครับแล้วก็ ท่านก็ได้สร้างเขาเรียกนะ ทั้งสร้างทนุบำรุงเกี่ยวกับพุทธศาสนานะฮะเต็มเปี่ยมเต็มล้นเต็มเขาเรียกอะไรทำทุกอย่างนั่นแหละฮะเกี่ยวกับในการเขาเรียกอะไร กิจวัตรหรือเขาเรียกอะไรนะภาษา ทางสงฆ์นะฮะ ก็คือท่านก็ได้ พัฒนาทนุบำรุงเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับประเทศนี่เยอะมากๆนะครับถ้า <laughs> ไปศึกษาประวัติอ่านเกี่ยวกับผลงานเนี่ยนะฮะไม่หวาดไม่ไหวหรอกนะครับเพราะว่าท่านก็ได้เขาเรียกอะไรทำอะไรไว้เยอะ มากเลยนะครับผม วัตถุมงคลของท่านก็สร้างไว้เยอะมากเหมือนกันนะครับแล้วก็เลือกเอาตามกำลังศรัทธาเรานะครับเราชอบ รุ่นไหนศรัทธาแบบไหนนะฮะรุ่นไหนเราสร้างตั้งแต่นู้นตั้งแต่ปี 2520 กว่าๆนู่น สร้างเรื่อยมานะครับจนวาระสุดท้ายของท่านนั่นแหละนะครับผมเหรียญนี้ก็สร้างปี โอ้หลุดมือซะเนาะ <laughs> นะครับสร้างปี 5เท่าไหร่นะ51นะครับผมก็เป็นยุคท้ายๆของท่านแล้วนะครับแต่ก็ เขาเรียกอะไรแต่ก็มีพิธีกรรมนะครับมีเขาเรียกอะไรมีพิธีกรรมมีการปลุกเสกนะครับผมพุทธคุณมีแน่นอนนะครับ แต่ว่าท่านก็ได้สร้างเยอะนะครับคนเขาก็ไปนิยมรุ่นเก่าๆกันแล้วก็ไปนิยมอะไรนะ พระไพรีพินาศใช่ไหมครับแต่ว่าใครที่เขาเรียกอะไรศรัทธาท่านนะครับก็อยากมีที่ มีรูปเหมือนท่านเป็นที่เคารพนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีวาระในการจัดสร้างที่สำคัญนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม เผื่อใครชอบนะครับแบบราคาไม่แพงราคาหลักร้อยนะครับก็ถือว่าไม่แพงแต่ก็ออกแบบ เขาเรียกอะไรนะออกแบบเหรียญได้สวยงามเห็นไหมฮะเส้นสายลายเส้น สภาพเดิมๆนะครับสวยงามเห็นไหม เส้นผมนี่ นะเส้นผมนี่ชัดนะครับเส้นผมนี่ชัด การแกะบล็อกการอะไรเนี่ยนะดูสวยงามนะครับด้านหลังก็ เป็นแบบนี้นะฮะจะเขียนอะไรไว้นี่แหละนะแห่ง ครบปีที่19แห่งการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชนั่นแหละนะครับผมท่านก็เก่งนะครับไปศึกษาดีๆนะครับท่านก็ เขาเรียกอะไรท่านก็เป็นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในศิษย์ของพระที่ว่าเขาเรียกว่าสายเหนือโลกนะ สายเหนือโลกนะครับสายเหนือโลกคืออะไรนะครับก็คือ ครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ที่มา ครูบาอาจารย์ที่มา ประสิทธิ์เขาเรียกอะไรประสิทธิ์ประสาทประสิทธิ์ประสาทหรือมา ประสิทธิ์ประสาทพุทธาคมหรือเกี่ยวกับสอนกรรมฐานเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับพุทธาคมเนี่ย นะฮะก็มาจากเขาเรียกอะไรนะในโลกของ ในโลก เขาเรียกอะไรในทางจิตวิญญาณ มาในทางจิตวิญญาณ นะครับเขาเรียกว่าท่านก็เป็นหนึ่งนะไปศึกษาดีๆนะครับท่านก็เป็นหนึ่ง ในศิษย์เหนือโลก ศิษย์ครูบาอาจารย์เหนือโลกเหมือนกันนะครับผมเก่งนะครับเห็นสร้างเยอะไม่ใช่ว่า ไม่ดีไม่ขลังไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าท่านเก่งนะครับ นะครับเห็นอย่างนี้นะฮะท่านก็ มีเขาเรียกอะไรมีวิชาอาคมเหมือนกันนะครับผม นะครับ ประสบการณ์ก็เยอะแยะนะครับผมใครบูชาไว้ก็ชีวิตมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับมีความร่มเย็นเป็นสุขหน้าที่การงานเจริญเติบโต นะครับเขาเรียกอะไร เขาเรียก อำนวยเขาเรียกความสะดวกในการดำเนินชีวิตนะครับผม ก็คืออุปสรรคปัดเป่าอุปสรรคนะครับที่ เขาเรียกนะที่หนักหนาเนี่ยหนักหนาสาหัสให้เกิดการ ผ่อนหนักเป็นเบา นะครับผ่อนหนักเป็นเบานะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบสายในวังเนาะ นะครับสายในวังนะครับก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหรียญที่น่าบูชานะครับน่าเก็บผมยังเก็บเลย <laughs> เห็นแล้วสวยนะสวยด้วยนี่เห็นไหมออกแบบได้สวยครึ่ง องค์ด้วยนะครับต่อไปก็ คือท่านสร้างเยอะนะครับสร้างเยอะนะครับผมต่อไปก็น่าจะคนก็จะเลือกเอาแบบรุ่นที่สวยงามนี่แหละแล้วก็ เก็บตามความเสี่ยงเอาเนาะ วันนี้คนอาจจะไม่นิยมนะครับปีนี้วันนี้คนอาจจะไม่นิยมแต่ว่า 4-5 ปีต่อไปข้างหน้านะก็ไม่แน่นะครับคนก็อาจจะมานิยมนะครับเพราะว่า พระเครื่องถ้ามีประสบการณ์ปุ๊บนะครับคนก็จะเริ่มมีการที่จะ เสาะแสวงหาใช่ไหมครับ คนก็จะมีการเสาะแสวงหากันราคาก็ขยับขึ้น เรื่อยๆนะครับผม ก็ส่วนมากคนก็จะนิยมนี่แหละรูปเหมือนครึ่งองค์นี่แหละพระเครื่องส่วนมากสังเกตไหม พระเครื่องส่วนมากเนี่ยคนเขาจะนิยม หน้าตรงครึ่งองค์ใช่ไหมไม่หันข้างครึ่งองค์ส่วนมากจะเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์อ่ะ เต็มองค์ก็มีนะเต็มองค์ก็มีแต่ว่าที่เห็นแบบ ราคาแบบ ค่อนข้างที่จะดีเป็นแบบครึ่งองค์นะฮะเอาใครชอบ แบบไหนรุ่นไหนก็ลองพิจารณาดูเอานะครับตอนนี้ดังเหรียญรุ่นนี้ก็เขาทำแจก จำนวนการสร้างก็ 200,000 กว่าเหรียญนะครับ <laughs> ก็ถือว่าสร้างเยอะอยู่นะครับผมก็ท่านก็สร้างไว้ให้ก็เรียกอะไรพยายามสร้างไว้ให้ทั่วถึงประชาชนนั่นแหละผู้ที่เคารพศรัทธาท่านนั่นแหละนะครับผมเราแขวนพระเราไม่ได้เน้นที่ราคาแพงหรอก เราเน้นที่เขาเรียกอะไร ความขลังนะครับความเขาเรียกพระที่เราเลื่อมใสศรัทธานะครับผู้พระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผม แล้วก็เอาแขวนไว้เป็นที่ระลึกเป็นที่เตือนใจนะครับในการดำรงชีวิต ประจำวันนะครับให้ครองสติให้มีสติ อยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อมีสติแล้วนะครับการที่เราจะไปหลงเผลอ ทำผิด หรือไปเผลอทำอะไรที่มันเกิดความประมาทที่ให้เกิดความ ไม่ดีต่อในชีวิตเราเนี่ยเกิดความ เรียกอะไรไม่เป็นมงคลในชีวิตเราเนี่ยเราก็ได้ จะได้นึกได้คิดได้ลึกได้ ว่าเราแขวนพระอยู่แล้วก็จะได้เขาเรียกอะไรระลึกได้มีสติว่ากันอย่างนั้นนะครับผม จะได้มีความละอายในการทำบาปบ้าง <laughs> ถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านเนาะนะครับผม ก็ เอานะครับสำหรับไร้สาระวันนี้ก็สั้นๆเนาะนะครับคงไม่ได้ชี้ตำหนินะเพราะว่าพระยังไม่ได้มีเลียนแบบนะ พระนี่ยังไม่ได้มีเก๊นะครับมีแต่ของแท้นะครับผมก็คงจะไม่ได้มีตำหนิอะไรมาชี้นะครับเป็นเหรียญแท้ดูง่ายแหละนะครับมาพร้อมกล่องด้วย นะครับคงจะไม่ได้ บอกลงรายละเอียดอะไรเท่าไหร่นะก็ดูเพลินๆไปนะครับไม่อะไรก็ดูเพลินๆไปนี่แหละนะครับหาพระ เก่าไม่ได้ <laughs> ดูพระใหม่ไปก่อนนะครับอ้าวโอเคนะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืม นะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ